สวัสดีครับผมเอกธีรธร ชวนโยธินนะครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับ ก่อนหน้าที่จะมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับก็ทำในตำแหน่ง ซี จี Animation นะครับเป็น ซี จี Supervisor บ้างเป็นอะไรบ้างที่ทำเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ทั้งหลายนะครับ อาชีพของคนทำ ซี จี ในอดีตก็มีความสำคัญระดับหนึ่งนะครับในการทำภาพยนตร์ในยุคนี้ก็คือในเรื่องของเอฟเฟกต์ทั้งหลายหรือเป็น กราฟิกที่เน้นให้ดูแล้วหนังน่าสนใจนะครับแต่ปัจจุบันนี้ในความเป็นประเทศไทยเราวิวัฒนาการเราก็ดีขึ้นเด็กหลังๆรุ่นหลังๆก็อยากจะมาทำทางด้าน ซี จี กันเยอะครับก็จะทำให้วงการ ซี จี เนี่ยมีบุคลากรมากขึ้น เหตุผลที่ทำให้ผมเปลี่ยนจาก ซี จี มาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ก็เนื่องจากเป็นความฝันวัยเด็กอยู่แล้วว่าเราอยากจะมีหนังเป็นของตัวเองเราอยากจะเอา ซี จี ที่เราทำได้ทั้งหมดเนี่ยใส่ไว้ในภาพยนตร์ของเราเองก็เริ่มทำจากหนังผีมาก่อนหนังผีหลายๆเรื่องครับก็เป็นผลงานที่ผมสร้างไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ซี จี แล้วก็กำกับนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็จะเป็นบ้านขังวิญญาณนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณ วิญญาณที่ตายทับถมกันในบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงภายในบ้านอันนี้ก็ต้องใช้ ซี จี เยอะมากนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นผู้ร่วมสร้างครับเป็นเหมือนผู้อำนวยการสร้างก็เป็นเรื่องบางกอกสิบสามครับ อุปสรรคในตอนที่มาเป็นผู้กำกับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยมีเพราะว่าผมอยู่ในวงการมาพอสมควรก็อยู่ในกองถ่ายหรือเหมือนกับทำกิจกรรมในกองถ่ายมามากพอสมควรนะครับก็เลย ในสิ่งเนี้ยที่เมื่อกี้ที่คำถามที่ตั้งมาอันนี้ก็เลยเป็นเหมือนเป็นทุกคนเหมือนเพื่อนเราทำงานเป็นทีมงานครับมีหน้าที่ที่ชัดเจน เราก็เลยอยากจะทำให้ตรงเนี้ย เป็นเขาเรียกว่าให้คนได้เห็นว่าการทำงานที่เป็นทีมเนี่ยมันสนุกกว่าการที่ทำงานแต่ละคนมีความศักยภาพที่เด่นยังไงก็เอามาใช้กันอย่างนี้ก็สนุกครับ กรณีการสร้างภาพยนตร์แบบทุนน้อย แต่ถ้ามีใจในการที่อยากทำหนังหรือทำภาพยนตร์กับน้องๆมือใหม่นะครับ ก็อันดับแรกเลยคือเรื่องราวของพล็อตเรื่องที่เราจะใช้ในการทำภาพยนตร์ อันนี้สำคัญที่สุด เราต้องมีพล็อตเรื่องที่แข็งแรงก่อน นะครับ อุปกรณ์หรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นแค่องค์ประกอบ เราอยากจะบอกว่าเรื่องราวแล้วก็นักแสดงที่น้องต้องหากันให้ได้เนี่ยเป็นสิ่งหัวใจหลักของการทำภาพยนตร์เลยครับ เริ่มต้นเริ่มแรกเลยก็คือ เอ่อผมไม่รู้จักไอ้ไข่มาก่อน ด้วยแรงศรัทธารอบๆข้างทำให้ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ไข่คือใคร ผมก็เลย มีเพื่อนเป็นคนใต้ เขาก็ชวนลงไปผมไปทำสร้างห้องน้ำทำวัด แต่ไม่ใช่วัดเจดีย์เป็นวัดถ้ำทองพันนาลาอยู่อำเภอถ้ำทอง เฮ้ยผมไม่รู้อะไรผมแค่มีความศรัทธาว่าอยากจะทำบูรณะวัดให้คนเข้ามาเยี่ยมชม อายุวัดของเขามีอายุอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ แล้วก็เราไปทำห้องน้ำไปทำอะไรกันอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความอยากรู้ว่าไอ้ไข่คืออะไร ผมก็เลยตั้งคำถามกับเขาว่าไอ้ไข่คือใคร สิ่งที่ได้มาเขาบอกว่าเป็นเทพ เทวาผู้ปกปักรักษาวัดเจดีย์ นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นแกะที่มันน่าสนใจ ผมก็เลยถามเข้าไปว่าถ้าผมจะทำหนังเรื่องนี้มันเป็นไปได้ไหม ผมถามลอยๆด้วยนิสัยของ คนที่มีไอเดียแล้วก็ถาม แต่สิ่งที่ได้มาก็ทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกใจ เพราะว่าการที่จะได้หนังเรื่องนี้เราต้องศรัทธานะครับ เราต้องเชื่อมั่น เราต้องเข้าใจในความเป็นคนใต้ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ ผมก็ลงไปศึกษาไปทำอะไรเนี่ย จนได้ข้อมูลที่พอสมควร แล้วก็ยื่นเสนอบทให้หลวงพ่อไป สิ่งที่ได้มาก็คือคำตอบตกลงว่าเราได้ทำเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์ที่ทางวัดเป็นคนให้มานะครับ โดยเอาเรื่องราวของไอ้ไข่ ที่ทุกคนจะเห็นว่าเรื่องราวที่จะออกมาเนี่ยอาจจะเป็นหนังสารคดีหรือเป็นหนังพระ อยากให้ไปติดตามนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำอันนี้คือหนังที่บวกเรื่องของพีเรียด เรื่องของแฟนตาซี และก็สีสันสวยสดงดงามพอสมควรครับ หนังเรื่องนี้จะสนุกมากครับ เพราะว่าเราเอาทั้งเรื่องของประวัติไอ้ไข่ และก็ความเป็นภาพยนตร์เอามารวมกัน ต้องไปดูนะครับเรื่องนี้